กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงว่าจะเดินทางไปบ้านนาถ้อยเนาะไปติดตามตัวเลขกับน้องเนยหรือว่าคุณยายหนูค่ายแต่พอดีมาเจอกับนาวีครับผมเพิ่นว่างวดที่ผ่านมาโอ้ยพอเที่ยงบ่ไปหาถือจังๆเลยว่าซั่นงวดนี้ก็ฝันดีได้ว่าซั่นฝันฮอดหน้าธงเก่า คล้ายๆว่า มีผู้มาบอกอยู่หน้าธงเก่าเนาะแต่ว่าจะเป็นเลขตัวใดเรื่องเล่าจะเป็นไหนเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปฟังจากปากนาวีพร้อมๆกันนะครับผมมาเจอด้วยเหตุบังเอิญครับผมกำลังสิไปทำงานเพิ่นเนาะมาเจอด้วยเหตุบังเอิญเดี๋ยวไปฟังน้ำกันครับผมสวัสดีครับนาวีสวัสดีครับ ลืมติดไมค์ติดไมค์ให้หน่อย ครับผม หน้าธงนี่อยู่ไสเกาะ
อยู่บ้านนุ่นแดง
บ้านโนนแดง
ครับ
บ้าน
ทางไปบ้านนาดงไปเขาไปนี่ก็เขาไปบ้านนุ่นเข่งครับ บ้านนุ่นเข่งคำขวางครับ
โอ้ทางวาริน
แมน
โอ้หน้านาวีจะเก่าอยู่หันแม่นบ่
ครับ
ผมคิดว่าหน้าอยู่ทางฝั่งเมือง
ครับ บัวครับ
อ๋อไปฝันว่าจังไหนเนี่ยครับนาวีอันนั้น
ฝัน นอนอยู่เลยฝันเขามาบอกเขาว่าให้ซื้อเอานี่เริ่มหาหาว่าซั่นครับ
ซื้อเอาในเรื่องหา
แมน
ห่วย
หาหากับหาสอง
โอ้มันก็คืออะไรเนาะหาเข้ามาหากับสองกับตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
หาสองคือผู้ใดเนาะเคยบอกเนาะ ได้ยินคนเว้าอยู่เด้5552นี่
ครับ ครับ
เนาะ
เขา
แล้วงวดก่อนนี่ได้มาจังไหนก่อนคือว่าบ่ได้ไปหาคือได้เลขตรงๆอยู่ว่า
นวด นอกก็นอนอยู่หน้าคือเก่าเขามาฝันเห็นฝันเป็นเล็กหน่อย
ฝันเด็กน้อยมาบอกบ่ครับ
ครับ ครับ